สวัสดีสาวๆทุกคนยังน่ารักเหมือนเดิมเลยนะ สวัสดีค่ะผู้ดูแลสบายดีเหรอคะ เหมียวสบายดี <laughs> น่ารักจังเลย วันนี้เหมียวจะพาทุกคนไปฝึกนะ คุณผู้ดูแลจะพาไปไหนล่ะคะ รับรองเลยว่าเหมียวจะทำให้ทุกคนเก่งมากกว่าเดิม พร้อมแล้วก็เตรียมตัวไปฝึกกันเลย ไปกันเลยทุกคน ได้เลยค่ะผู้ดูแล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Tokyo Seven Sisters นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีความพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะมันมีการอัปเดตนะคะ ระบบใหม่ที่มีชื่อว่า ไอ เอ็น จี ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความสัมพันธ์กับสาวๆไอดอลในสังกัดนั่นเอง พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะว่า คราวนี้เนี่ยเราจะได้ใกล้ชิดกับสาวๆขนาดไหน <laughs> น่ารักจังเลยใจเย็นเหมียวใจเย็นใจเย็นระงับความอยากไว้นิดนึง <laughs> น่ารักมองกี่ทีก็น่ารักคุณโคนี่เนี่ยนะ สวัสดีจ้าได้เวลาฝึกแล้วนะจ๊ะพอแตะที่ไอดอลแล้วก็ไปฝึกกันได้เลย มาเรามาเริ่มต้นการฝึกไอดอลของเราเลยนะคะพี่ซีเป็นผู้ดูแลพี่ซีขอเลือกเลือกใครดีไหนคนไหนอยากจะไปเอ๊ะไอยาไม่อยากไปยาไม่ซาโอริน่ะคนไหนอะนี่นะคะเราสามารถที่จะเลือกไอดอลที่อยู่ในสังกัดของเราได้ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเพียงน้อยนิดเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราจะฝึกไอดอลเพียงน้อยนิดของเราให้มีความสวยมีความเก่งแล้วก็ชนะเลิศทุกคนวันนี้ฉันขอเลือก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 เธอสวัสดีค่ะผู้ดูแลยาไมซาโอริจะไม่ทำให้ผู้ดูแลผิดหวัง จำรอดไหมอะดูสิมีพลาสเตอร์แปะที่จมูกด้วยอะ มานะคะที่นี่คือการฝึกหน้าเดี่ยวค่ะเราจะได้ฝึกกับไอดอลแบบตัวต่อตัวเลยพร้อมกันหรือยังคะทุกคนพร้อมแล้วเราก็ไปฝึกกันเลยดีกว่าสำหรับการฝึกอันดับแรกนะคะพี่ซีขอเลือกการฝึกร้องเพลงค่ะโดยการฝึกแต่ละครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้ตั๋วในการฝึกนะคะแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีตั๋วให้เราทั้งหมดสามใบเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจฝึกนะเราไอดอล การฝึกเสียงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในการเพิ่มความสามารถด้านการร้องเพลงมาฝึกให้ตรงโน้ตกันเถอะค่ะ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็ลองเล่นดูเลยนะคะนี่คือวิธีการบังคับบังคับให้ตรงกับรูปร่างที่เคลื่อนที่เข้ามาได้เลยขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะคะวันนี้พร้อมอย่างเต็มร้อยเจ้านายอย่าทำให้ไอดอลผิดหวังนะฉันไม่มีทางทำให้ไอดอลผิดหวังหรอกพร้อมแล้วก็เริ่มเลยอ่ะได้เลยค่ะผู้ดูแลอ่ามีให้แค่เท่านี้มีให้แค่เท่านี้ เออเพี้ยนไปหมดแล้วอ่ะขอโทษนะคะขอโทษค่ะมีให้แค่เท่านี้มีให้แค่เท่านี้ไม่มีมากมายดังใครเขามีมีให้แค่เล็กน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาไม่เนื้อกลอย อ่ะดีมากดีมากมีเพียงแค่อ่ะหนูลืมเนื้อค่ะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร ผู้ดูแลคะคือว่าหนูขอโทษนะคะ ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราก็ผ่านน่ะ ไว้คราวหน้าเรามาฝึกกันใหม่แล้วกันนะ ฮะแย่จังเลย รับรองเลยค่ะว่าคราวหน้าหนูจะไม่ทำให้ผู้ดูแลผิดหวัง สัญญาจากใจจริงเลยนะคะยาฮู ฉันขอดูผลกันนะ อุ๊ย เธอได้ excellent อะ <laughs> ดีจังเลยค่ะ ดีใจที่สุดเลย เมื่อกี้นี้นะคะ เราทำการฝึกไอดอลในการฝึกร้องเพลงไปแล้วนะคะ ต่อไปพี่ซีจะเลือก เธอนั่นเอง คาซินะฮารุ อ่ะดีใจจังเลยค่ะ ดีใจจนพูดไม่ถูกเลย มาเรามาทำการเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ตอนนี้พี่ซีเหลือตั๋วเพียงแค่สองใบเท่านั้นเอง นี่ฮารุต้องฝึกอันนี้เลยค่ะ ฝึกถ่ายแบบ อ่าฝึกถ่ายแบบเหรอคะ หนูโพสท่าไม่ค่อยเก่งอะแชะอะแชะ นี่นะคะ วิธีการก็คือการปัดไปตามทิศทางที่เขากำหนดค่ะ พร้อมแล้วก็ได้เลยค่ะผู้ดูแล ปัดซ้าย ปัดขวา ปัดล่าง ปัด ปัดขวา ปัดซ้าย อะแชะ ต่อไปปัดขวา ปัดซ้าย ปัดซ้าย ปัด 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 อะอะแชะ เป็นไงคะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้นี้เธอโพสกี่ท่าน่ะ คือว่า <laughs> ได้ excellent ด้วยดีใจจังเลยค่ะ โอ้โห level up แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ทำไมโพสท่าน้อยจัง มันต้องโพสท่าเพลงที่มีงูออกมาสิ ไว้คราวหน้าหนูจะไปฝึกใหม่ละกันนะคะผู้ดูแล โอ้โห น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณที่ชมนะคะ <laughs> โอเค ต่อไปนะคะ เหลือตั๋วอีกเพียงหนึ่งใบเท่านั้นค่ะ พี่ซีคิดว่าพี่ซีจะฝึกฮารุเนี่ยให้ได้เลเวลเพิ่มขึ้นไปค่ะ อ่า น่ารักจังเลยค่ะ จะฝึกอะไรเอ่ย หมวดนี้นะคะยังไม่มาค่ะ จะมาในภายหลัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้นะคะ เราจะมาฝึกให้ฮารุร้องเพลงกัน ฮะ ร้องเพลงเหรอคะ คือว่า ไม่ค่อยถนัดร้องเพลงเท่าไหร่เลยค่ะ ไม่เป็นไรนะฮารุ อย่างน้อยอ่ะก็ฮึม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 ไปก็ได้อ่ะ งั้นฮารุจะพยายามนะคะ มาระดับ hard เลยนะคะ เอาแบบยากสุดๆไปเลยดีกว่า พร้อมแล้วไปกันเลยกับตัวสุดท้าย อ่ะเดี๋ยวกันนะคะเอ่อเอ่อเดี๋ยวกันนะคะ ร้องเลยร้องเลย อ่าคือ ฉันคงจะดีมากไปใช่ไหมเธอไม่เคยนอกใจไม่สนใคร มีเพียงเธอก็ทั้งหัวใจไม่พอใจอ่ะร้องไม่เป็นแล้วค่ะ สู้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 อย่ายอมแพ้ มันปวดร้าวมันเจ็บใจ มันปวดใจ ไม่รู้ทำไม มันปวดร้าวมันเจ็บใจ มันปวดใจ ทำได้ยังไงก็เพราะฉันรักเธอฉันถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพลอตัวไปด้วยอารมณ์ตัวเองฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยค่ะ ใช่แล้วล่ะร้องมัวไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะความน่ารักเหมียวให้อภัยน่ะ โอ้โหได้ระดับ excellent ค่ะ เราต้องเอาฮารุมาซ้อมร้องเพลงใหม่แล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยฝึกฮารุตอนที่เรามีตั๋วแล้วกันนะ วันนี้เรามาดู Big Hall Ride ดีกว่า ซึ่งเป็นส่วนใหม่ที่เพิ่มเติมมานะคะ ในระบบ ไอ เอ็น จี นั่นเองสำหรับหมวดนี้นะคะพี่ซีได้ข่าวแว่วๆมาว่า มันเป็นระบบที่เหมาะสำหรับคน hardcore มากเลยนะ อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันมีความ hardcore ขนาดไหน เราไปดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงของตัวโน้ตที่มีความเปลี่ยนแปลงไปจะเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบใดสำหรับอันแรกนะคะ มาแล้วการเล่น สิ่งที่เปลี่ยนไป นั่นก็คือ นั่นก็คือ ตื่นเต้นอะ อุ้ยตัวโน้ตมีความใหญ่แล้วก็ความเล็กที่แตกต่างกันค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าง่ายนะคะ ยังแบบพอกดได้ โอ้โหแต่มันเล็ก มันจิ๋ว มันจิ๋ว โอ้มันมีอันใหญ่ แย่แล้วเหมียว เออไม่รอดแน่หุยเหมียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ลองเล่นให้น้องๆดูก่อนนะ มันต้องผ่านสิ มันไม่ยากเกินไปหรอก โอเค ใหญ่เล็ก เล็กใหญ่ ใหญ่เล็ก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  เฮ้ยยังได้อยู่นะ ยังไปได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เลือดของเรานะ ตอนนี้เหลือครึ่งเดียวแล้วทุกคน งามไส้แล้วแล้วแล้วเราก็ตาย ต้องใช้สิบคอยเพื่อเล่นต่อ ชีวิตช่างน่าเศร้า ไม่เป็นไรนะเหมียว ระบบนี้มันเป็นระบบที่ ทำให้คนอย่างเราต้องกลับไปฝึกฝนฝีมืออีกครั้ง เจ้านายต้องทำเพื่อไอดอลสิ ฉันรู้แล้วแหละ เราจะทำเพื่อไอดอลในสังกัดของเรา เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่า Big Hall เนี่ยจะมีอะไรอีก มันก็เหมือนจะง่ายนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าพี่ซียังฝีมือเก่งกาจไม่เพียงพอนะคะ แต่พี่ซีไม่หยุดความพยายามหรอกค่ะ นี่นะคะเขาก็จะมี stage ให้เรานะคะมากมายก่ายกองเลยนะคะ น้องๆสามารถที่จะเลือกได้เลย ซึ่งแต่ละ stage เนี่ยก็ต้องใช้นะคะ ซี พี ทั้งหมด ห้าสิบ ซี พี ในการเล่นแต่ละ stage นั่นเองค่ะ มาดูอันต่อไปเลยนะ เราเลือกเสร็จแล้วเราก็ไปสตาร์ท เพื่อดูความฝันอันสูงสุดของเรา เอ้ยจะผ่านหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ อันนี้เป็น ghost เฮ้ย ghost note มันคือแบบล่องหนนะเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
私の思い
แย่แล้วแย่แล้ว คือมันมันมาไม่สุด มันมาไม่สุด เจ้านาย เจ้านายก็กะเอาสิ โอ้โหเหมียวยังไม่ทันเริ่มต้นตายแล้ว มาเปลี่ยนอันใหม่ อันนี้น่าจะง่ายกว่าเดิมค่ะ Colorful Note โอเค สียังพอแยกออกนะคะอุ้ย ghost เมื่อกี้นี้คือแบบต้องแม่นเป๊ะๆมากๆเลยอ่ะ โอเค ไปไปต่อ เจ้านายสู้ๆหูแต่ว่ามันก็ยากเหมือนกันนะ มันเป็นระดับ hard ต้องกลับไปฝึกฝน
タイムはこれから
สู้ๆนะคะคุณผู้ดูแลโอ้ยจะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค พอไปได้เลือดยังมีอยู่ เลือดยังมีอยู่ เลือดยังมีอยู่ โอ้โอ้เย่เดี๋ยวก่อน เจ้านาย เจ้านายเร็วๆอุ้ยเดี๋ยวก่อนเหมียวใจเย็นใจเย็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอเคโน้ตยังพอไปได้นะคะสำหรับโหมดนี้นะพี่ซีคิดว่าเราเล่นพอได้ค่ะ เดี๋ยวพี่ซีจะพาน้องๆนะคะไปดูโหมดการเล่นแบบใหม่นะคะ อันต่อไปเลย ซึ่งมันจะเป็นการสุ่มนะคะว่าเราจะได้ตัวโน้ตแบบไหน แต่ขอบอกกันว่ามันอาจจะมีความยากมาก แต่มันก็เป็นการท้าทาย ดังนั้นนะคะเราขอข้าม Colorful นี้ไปเลยแล้วกัน ไปดูอันต่อไปเลย อันนี้นะคะเป็น speed น่าจะเป็น wave หรือเปล่า speed note เหรอ speed up นะคะ มาดูกัน โอ้
私の思い、
มันหมุน
みんなに届け。
เจ้านายเหมียวฉันลาก่อยแล้วนะงานนี้อะสู้ๆนะคะคุณผู้ดูแลโอ้ยสู้ไม่ได้แล้วโอ้
パーリータイムはこれからだぜ、てめえら。
ย หมุนเต้วเฮ้ยมันแบบมันสุดยอดมากเลยนะ มันก็สนุกนะ แต่คือแบบเราเก่งไม่พอโอ้ชีวิต อันต่อไปค่ะ เอ้ยอันนี้ อันนี้มันเรียกว่าโน้ตเด้งดึงแล้วกัน โอ้โห มันจะมาชะแวบชะแวบจะมาหรือไม่มาชะแวบโอ้โหเจ้านายถามจริงเราเล่นเนี่ย เราจะได้รางวัลนะเปล่าอ่ะ แน่นอนสิเหมียว ถ้าเกิดว่าเราผ่าน Big Hall Big Hall Live เนี่ยได้เนี่ยนะ เราก็จะได้รางวัลมากมายก่ายกองเลยค่ะ ซึ่งตอนนี้ฝีมือพี่ซี เออช่างห่างไกลเหลือเกินนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆเล่นเก่งแล้วเนี่ยรับรองเลยว่าเอารางวัลไปครอบครองได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่ซีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว เพื่อทำการฝึกฝนให้เก่งกาจเพื่อมาเล่น Big Hall Live ให้ได้นะคะ ใครชื่นชอบนะก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้เลยนะคะ Tokyo Seven Sister ค่ะ ขอรับรองความสนุกยิ่งมีระบบเปิดใหม่ระบบ ไอ เอ็น จี แบบนี้นะคะ รับรองเลยว่าน้องๆจะต้องติดใจอย่างแน่นอน วันนี้พี่ซีขอตัวไปฝึกซ้อม ความเก่งกาจให้ได้ก่อนกับเพลงนี้แล้วกันนะ เอาละเหล่าไอดอล ฉันจะต้องเก่งเพื่อพวกเธอ ได้เลยค่ะผู้ดูแล อยากเล่นเกมนี้อย่าลืมโหลดเกมนี้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าก็ก็ใครนะคะที่ชื่นชอบเกม Tokyo Seven Sister นี้นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ๊ะ มาฝึกเหล่าไอดอลของเราให้เก่งกาจแล้วก็สวยสุดๆไปเลยดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก็ก็ก็ใครชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามได้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ วันนี้พี่ซีกับเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว อยากเล่นแบบนี้สามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอเอดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ